Welcome to PREPHIM Channel
Welcome to PREPHIM Channel สวัสดีค่ะกับพบกับบุมกับวองค่ะ
สวัสดีครับทุกคน
พอดูตัวเองในคลิปแล้วสีมันแบบว่าจ้าซะเหลือเกินมันแจ่มจริง
แจ่มมากแจ่มมาก
แล้วมันมีความรู้สึกเหมือนเราแบบว่าอยู่ในยุค 90 นะ
ชุดเธอล้ำ90 ไปแล้ว
แต่หมายถึงชุดวอง
จริงๆเธอต้องแบบทองกราวด้วยทองกราวทองเธอต้องทองกราวด้วยอย่างงี้
ทองกวาวทองกวาว สอนวองพูดทองกวาว
แต่จริงๆเราก็เป็นทองกราวนะหัวแม่งงอใช่ไหม
โอเค เข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะทุกคน ทุกคนค่ะระดันทันแทน
คืออะไรทำไมมาตั้งอยู่ตรงนี้ครับ
ทุกคนรู้แล้วนะว่ามีสปอนเซอร์รบกวนฟังหน่อยนะคะ เพราะทุกคนอยากให้เรามีสปอนเซอร์ไง ในเมื่ออยากให้เราเป็นสปอนเซอร์ก็ต้องฟังเราด้วยนะ
จะบอกว่านี่ครับทุกคนมันคือ Ener-G ครับผม
ใช่
สิ่งนี้ครับเป็น item ช่วยชีวิตของผมใน week ที่ผ่านมาเลยครับอย่างที่ทุกคนรู้นะว่าผมแบบก็ต้องนั่งทำงานอยู่ตลอดนั่งทำงานอยู่หน้าคอมตลอดเวลาแม่งแบบอ่อนล้าพร้อมกับปัญหามากมายมหาศาลบอกเลยปัญหาเยอะจริงยิ่งโควิดเหี้ยอะไรเนี่ยแม่งโอ้โหย่อยก็ไม่มีอะไรก็ไม่ได้นั่นแหละครับปัญหามากมายจริงบางคืนก็ว่านะอดไม่ได้เนาะมันก็ต้องไป
ใจเย็น
relax กันบ้างเช้ามาก็จะมีปวดหัวบ้างนิดหน่อยนะครับทุกคนตั้งแต่ Ener-G เขาส่งมานะผมกินทุกวันคือมันไม่ได้ช่วยให้หายแฮงก์นะแต่ว่ามัน bright อ่ะมันตื่นมันแบบพร้อมจะดีดได้ตลอด item ช่วยชีวิตของผม Ener-G นะมันเป็นยังไงบ้างครับบูม Ener-G เนี่ยมันดียังไงบ้าง
เอาส่งมาแล้วเหรอ <laughs> คืออย่างนี้ทุกคนจริงๆอะตอนช่วงหลายๆเดือนเนี่ยแหละที่ผ่านมาว่องอะเป็นคนที่แบบว่าเหนื่อยนู่นนี่นั่นใช่ปะบุ้มก็รู้สึกเฮ้ยมัน
ใช่ ไม่เชื่อดูได้แม่งสิวขึ้นอย่างเยอะ
แล้วบุ้มก็แบบจะเอาอะไรให้มันกินดีสุดท้ายอะพอแบบนั่นแหละค่ะเรามีบุญต่อกันนะคะทุกคน <laughs> เรามีบุญต่อกัน เราก็ได้สปอนเซอร์มานะคะทุกคนขอบคุณ Ener-G มากๆเลยบอกราคาก่อนนะคะราคาเนี่ยขวดเนี้ย20 บาทแล้วก็มีเป็นซองเหมือนกันเป็นแคปซูลก็คือ20 บาทเฮ้ยทุกคนจะบอกว่าเฮ้ยทำไมขวดมันเล็กจริงๆขวดเล็กแค่เนี้ยสรรพคุณยิ่งใหญ่เขาเรียกว่าอะไร
อ่ะ อัดแน่นด้วยคุณภาพครับตื่นทั้งวันบอกเลย
เขาเรียกว่าอะไร คือหว่องกินมาแล้วนะ 2-3 วันที่ผ่านมามุกก็ถามว่าเป็นไงบ้างเพราะเราต้องกินจริงๆอ่ะเป็นยังไงบ้างบอกมันก็ตื่นดีนะในนี้นะคะก็จะมีชาเขียวสกัดมีใบแปะก๊วยมีวิตามินซีมีวิตามินซีสูงถึง
Yes.
200% ก็เยอะอยู่เด้อมีวิตามินซีวิตามิน B B6 B12 อ่ะเธอที่ช่วยบำรุงสมองบำรุงประสาทอะไรอย่างเงี้ยที่เห็นแบบ
อ๋อ
วิตามิน B อะไรอย่างเงี้ยมันทำให้ช่วยตื่นจริงๆมันบำรุงสมองบำรุงประสาทเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพความจำหาซื้อได้ที่ไหนซื้อในเซเว่น
ก็
FamilyMart Lawson แล้วก็ร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศเลยเมื่อวานตอนเราเดินเข้าเซเว่นเหมือนจะมีโปรโมชั่นด้วยนะไปซื้อได้เลยนะคะ
ใช่ทุกคนไปลองกันนะครับ
อ่ะ confirm กินให้เขาดู
ตอนดมกลิ่นมันเหมือนยาคูแต่พอกินเข้าไปอ่ะรสชาติมันไม่ได้เป็นแบบเข้มข้นแบบว่ารสจัดๆอะไรอย่างนั้นอ่ะมันก็เหมือนเรากินน้ำวิตามินอ่ะกลิ่นมันก็จะบางๆนิดนึง
Yes.
คือกลิ่นอ่ะมันจะแบบเปรี้ยวๆส้มๆนิดนึงนะคะก็แต่มันกินง่ายนะไม่ได้กินยาก
ใช่ คือใครที่ไม่ได้ชอบอะไรที่แบบหวานๆเจี๊ยบๆอะไรเงี้ยอันนี้ผมว่าแบบลื่นๆเลย
ใช่แต่อย่างที่บอกถ้าสมมติว่าพอกินแล้วแบบรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ถูกปากนี่ค่ะกินแคปซูลค่ะบึกทีเดียวบึกทีเดียว
ลึกทีเดียวนะ
บึกทีเดียวเลยนะคะโอเคมาแล้ววันนี้เพลงที่เราจะมา reaction
เพลงที่เราจะมา reaction ก็เป็นเพลงที่เกี่ยวกับ Ener-G เหมือนกันนะครับผม นั่นก็คือเพลงรัก
Yeah
Ener-G นี้
Love Your Energy นะคะก็คือ
ของพี่กอล์ฟ ฟักกลิ้งฮีโร่ นะครับ feat กับวง LUSS นะครับผม
ใช่ LUSS เป็นคู่หูดูโอน้องปั้นกับเบนนะคะก็น่าจะเป็นรุ่นน้องเราหมดอะเรียกน้องแล้วกัน <laughs> ของพี่กอฟด้วยบูมมิ่งชอบพี่กอฟอยู่แล้วด้วยแล้วชอบลัสด้วยเพราะฟังเพลงเขาเหมือนกัน
ใช่ ดู reaction เสร็จตามไป recap กันนะครับทุกคนเจอกันไป
ใช่ หล่อ อ้าว ไม่หล่อละ <laughs>
โอ้โห
แต่ก็น่ารักอยู่
อยู่ด้วยกันจนเช้าได้ไหมถ้าเธอยังไหวอย่าเพิ่งรีบไปไหนคืนนี้ยังคงอีกยาวไกลก็ชอบ
Energy
energy แบบนี้
มี มีย่ามีย่า
อยากตื่นมาเจอเธอเป็นคนแรกและคนสุดท้ายอย่าไปและคืนนี
ยกอี้กช็อตแล้วลืมเรื่องยุ่งยากแก้คืนนี้มีแค่เราสนุกยันรุ่งลากแน่
โอ้โห
โอ
ถ้านอน้ก่อนก็คงจะพลาดพลาดแย่ก็เพราะ energy ของเราน่ะฟาดมากแม่จะไปแค่อะไรแค่คนที่เขาไม่รักขี้แย่อะไรจะนั่งยันเช้ารับฟังไม่ว่าคืนนี้ถ้าอยากจะแชร์อะไรรอ
โอ้โห ดูพันลายนะครับ
เก่งว่ะ
อะไรชีวิตไม่ใช่แค่ปรนัยคำตอบมีมากกว่าหนึ่งมันอยู่ที่ใจมันอยู่ที่อรไทยปล่อยทิ้งไปไอ้เรื่องที่ใจปวดร้าวโลกไม่ได้มีไว้แบกแต่มีไว้รับรองเท้าเต้นให้เพื่อนสะเทือนจนใครต่อใครมองว้าวใครจะนอนก็นอนไปเพราะวัยรุ่นไทยนอนเช้า
อยู่ที่อรไทย
บอกเพื่อนเธอกลับ
วัยรุ่นไทยนอนเช้าจริง
ไป พักก่อนละกัน I want you to stay อยู่ด้วยกันจนเช้าได้ไหมถ้าเธอยังไหวอย่าเพิ่งรีบไปไหนคืนนี้ยังคงอีกยาวไกลก็ชอบ
น้องปั้น
energy แบบนี้
อ๋ออุ๊ยอุ๊ย
อยากตื่นมาเจอเธอเป็นคนแรกและคนสุดท้าย
แอบถ่ายแอบถ่าย
ดูน้องคนนี้แล้วแบบสดใสใช่ไหม
อย่าไปและคืนนี้ I love your energy. I love your energy.
ว้าว
I love your energy. Oh, oh, oh. I love your energy.
มีย่า
I love your energy. อยากตื่นมาเจอเธอเป็นคนแรกและคนสุดท้ายอย่าไปและคืนนี
Yeah, man, Liquid, Nick, Lily, love your energy.
้
เขาเปลี่ยนจังหวะ
Stand up, wake up, look you see, so it for life in party.
โอ้
ลูกนาฬิกาเดินทิกทอกใครอยากคิดนอกแดนซ์กันกระจายเหมือนเราเป็นดาวติ๊กต็อกตาเราวิบวับเสียงเบส
ดาวติ๊กต็อก
hiphop ชูในสนในลุยไม่คิดจะ stop to the top ต้องอย่าลงไปนอนนับเอาให้โลกต้องยอมรับห้ามโดนปิดเหมือนพรฮับ Life is too short ต้องสุดเหวี่ยงให้คอพับใครอยากนอนก็นอนไปวัยรุ่นไทยไม่นอน
บอกเพื่อนเธอกลับไปพักก่อนละกัน
ก็เรื่องจริง
I want you to stay อยู่ด้วยกันจนเช้าได้ไหมถ้าเธอยังไหวอย่าเพิ่งรีบไปไหนคืนนี้ยังคงอีกยาวไกล
อืม
เต้นบ้างได้มั้ย
ก็ชอบ energy แบบนี้ อยากตื่นมา
อ๋ออ๋อ
โอ้
เจอเธอเป็นคนแรกและ
อ๋อ อ๋อ
อ๋อมาหยิบ energy อ้าว
คนสุดท้ายอย่าไปและคืนนี้
อ๋อเหมือนผู้ชายเป็น energy อย่างเงี้ยเหรอ
คืนนี้ยาวและยันเช้า that's what's up อย่าไปแค่ไม่ต้องฟังมาแล้วเพลงเศร้า Stay with me energy ลดไม่มีวันเหงา
อ๋อ
ชูแก้วขึ้นมา take one shot คืนนี้ยาวและยันเช้า that's what's up พรุ่งนี้ค่อยพักยังไม่อยากให้เธอกลับ till sundown let's get loud จนเช้า ได้ไหมถ้าเธอยังไหวอย่าเพิ่งรีบไปไหนคืนนี้ยังคงอีกยาวไกลก็ชอบ
เต้นดิ
energy แบบนี้ อยากตื่นมาเจอเธอเป็นคนแรกและคนสุดท้ายอย่าไปและคืนนี้
สดใสจังวะ
I love your
สดใส
I love your energy. Oh, oh, oh.
อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว
อยากตื่นมาเจอเธอเป็นคนแรกและคนสุดท้ายอย่าไปและคืนนี้
เห็นนะกินแล้วปิ๊งเลยเห็นนะ เรียกว่ากินแล้วหัวนี่ไบรท์ขึ้นมาเลย
อ่า
อยู่ด้วยกันจนเช้าได้ไหมถ้าเธอยังไหว
นี่ไง
I love your energy.
โอเค จบไปแล้วค่ะเพลงก็ทุกคนค่ะตามไป recap กันนะคะไปฟังความคิดเห็นของพวกเรากันใน recap เกี่ยวกับเพลงนี้กันนะคะ Energy แบบนี้ดื้อดื้อดื้อไปตามมาค่ะ